เนี่ยครับสองพันไม้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละสองพันไม้นั่นมันธรรมดา
สองพันไม้อยู่ข้างหลัง
อืม วันหนึ่งก็มีสี่ห้าพัน
สามสี่พันสี่ห้าพัน
อืม
เทศกาลต้องเปิดสองเตา
อ๋อ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลต้องเอาสองเตาไม่งั้นไม่พออ่าวันนี้วันธรรมดาเตาเดียวพอแล้ว
เทศกาลทีก็หมื่นกว่าไม้
อ๋อ ช่วงเทศกาลมีหมื่นกว่าไม้ ถ้ามาที่นี่ครับ มาหาเบิร์ดหลักห้าอย่าไม่ต้องสนใจเบิร์ดหลักห้ามากินหมูเต้ดีกว่า
เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์เป็นหมื่น
ตอนนี้ไม้ละสามบาทนะ ตอนนี้ยังถูกๆไม้ละสามบาทรีบมากินนะ
ไม่มีแล้วไม่ต้องไปหา
อืม เขาออเดิร์ฟสิบไม้ กระจอกมากครับแค่สิบไม้ ไหน จิ้มจุ่มโชว์ดิจิ้มจุ่มโชว์สักไม้ดิ จิ้มจุ่มอืมหืมเป็นไงทำหน้าทำหน้า
ถึงว่า
อืม ตามด้วยอาจารย์อื้อหือเดี๋ยวติดกลับบ้านอีกสักกี่ไม้ดี โอ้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 ย
ร้อยไม้
ร้อยไม้ อือหือ ชื่อของเขานะครับ อันนี้ซื้อกลับซื้อกลับ ติดต่อเบอร์นี้ LINE MAN LINE MAN ไม่มีนะ ต้องมาซื้อเอง
กินของถูกต้องมาเอง